สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง อ่าทางเพจ Facebook แล้วก็ทางช่อง YouTube เนาะค่ะเนาะ ทีมงานมหาเฮงค่ะเด้อ อ่าสำหรับเดี๋ยวนะปรับจอก่อนแป๊บหนึ่งพี่น้องหลายจออ่ะ มาแล้วเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ใครที่ถาม แต่ เอฟ ซี แอดมินก็เห็นอ่า เอฟ ซี เพิ่นถาม แอดมินเจ็บโจว่าตามแนวทางเซียนบุรีรัมย์กลับมาแล้วพี่น้อง แตกสนั่น กลับมาแล้วอืมต้อนรับ ส่งท้ายปีเก่าเพิ่นว่าต้อนรับปีใหม่เนาะค่ะเนาะเซียนบุรีรัมย์นะคะคลิปนี้แอดมินเจี๊ยบ อ่าติดต่อได้แล้วเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวต่อสายสักครู่นะคะ สวัสดี ทุกทุกท่านเลยนะคะ อ่ารอแป๊บหนึ่ง ติดต่อ อ่ะ อ่ะ คลิปนี้ตามแนวทางเซียนบุรีรัมย์เด้อพี่น้องเด้อนะเข้าสายมาแล้วเหรอคะ อ้าวมาแล้วนะ อ้าวสวัสดีค่ะเซียนบุรีรัมย์ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมพี่เจี๊ยบสวัสดีพี่เจี๊ยบ
โอ้เป็นยังไงเนาะหายหน้าหายตาไปเข้าคักหลายติ <laughs>
<laughs> พอดีเฮ็ดเฮ็ดงานเลยไม่ค่อยว่างนะครับผม
โอ้ เดี๋ยวนะเดี๋ยวปรับเสียงแป๊บหนึ่งนะพี่น้องนะ ค่ะ
ครับผม
อ่ามาแล้วพี่น้องเซียนบุรีรัมย์ค่ะกลับมาแล้ว อืม
ครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
ออกพรรษาเริ่มใหม่ครับงวดนี้สตาร์ทงวดแรกครับแต่ก็ให้ทุกงวดนะครับให้ในกลุ่มครับผม
โอ้กับบ่เนี่ยหลังออกพรรษามาประเดิมเลยเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
โอ้ รอบที่แล้ว
เอ่อ
แตกเต็มๆบ่ห้าหนึ่ง เขาบ่รอบที่แล้ว
เขาเขาหาหนึ่งเขากับหกสามครับผมมันอยู่ในชุดไอ้
โอ้
ยี่สิบชุดเขาต้องบนทั้งล่างครับผม
แตกทั้งบนแตกทั้งล่างพี่น้องเพื่อนว่าเอา
ครับผม
รอบนี้เอามาแบ่งปันให้ เอฟ ซี เฮา
งวดนี้ให้
นะคะ
เอฟ ซี เอาไปพิจารณาครับผมเอ่อเป็นแนวทางนะครับผม
ค่ะ
รัฐบาลงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายน
อ่าสิบ
หกหกครับผม
หกพย หกหก ค่ะอันนี้รัฐบาลไทยด้วยพี่น้อง
ครับ ครับผม เด่นบนครับผม
เด่น บน
ครับผม
ค่ะ
เด่นไปที่เจ็ดรองแปดครับผม
เด่นเจ็ด ร่องแปด
ครับผม
ค่ะ
คู่ชุดครับผมคู่ชุด เอ่อ เจ็ดห้า
เจ็ดห้า
เจ็ดห้าเจ็ดหก
เจ็ดห้า เจ็ดหกค่ะ
เจ็ดแปดครับผม
เจ็ดโอ้ อ่าเจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ดแปด
เจ็ดแปดครับผม
ค่ะเจ็ดแปด
ห้าหกหกแปดครับผม
ห้าหก หกแปด
หกแปดครับผม
ค่ะ
เอ่อกันกันเบิ้ลเจ็ดเจ็ดครับผม
โอ้ถ้าเบิ้ลจะมากกันเบิ้ลนะ
ครับผม สามตัวครับผม
อ่าสามตัวค่ะ
สามตัวห้าเจ็ดแปด
โอ้ห้าเจ็ดแปดเอาห้าเจ็ดแปด
เจ็ดหกแปด
เจ็ดหกแปดพี่น้อง
แล้วก็ห้าหกแปดครับผมสามชุดครับผม
โอ้ห้าหกแปดถ่ายหกแปด
ครับผม
ค่ะ
ครับ อ่าส่วนเลขล่างครับผม
เอาแนวทางล่าง
แนวทางล่าง ฟันไปที่หนึ่งตัวเดียวครับผม
โอ้ ล่างเด่นหนึ่งเอาหนึ่งจะมาไหมหนึ่ง
ครับผม คู่ชุดหนึ่งสามหนึ่งแปด
อืม หนึ่งสามหนึ่งแปด
ครับผม แล้วก็หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าครับผม
โอ้ หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้า
ครับ สูตรนี้เข้าเข้ามาเข้าล่างมาประมาณเจ็ดงวดแล้วครับ
แตกมาประมาณเจ็ดงวดแล้ว อ่าโอ้โห
สูตรล่างครับผม
สูตรล่างเข้ามา
เน้นไปที่เน้นไปที่หนึ่งสามกับหนึ่งแปดครับผม
เข้ามากี่งวดแล้วนะล่างนะ
เจ็ดเจ็ดงวดครับผมสูตรนี้ครับผม
เจ็ดงวดพี่น้องเข้ามาแล้วเจ็ดงวดเอา เน้นไปที่
หนึ่งสามกับหนึ่งแปดครับ
หนึ่งสามกับหนึ่งแปดโอ้
ครับผม
แบบเน้นๆเลยเซียนบุรีรัมย์
ครับ
เอา
ก็มีแค่นี้นะครับของงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนให้ เอฟ ซี เอาไปเป็นแนวทางพิจารณานะครับผม
ค่ะอาเซียนบุรีรัมย์อย่าลืมฝากอ่าไลน์เข้ามานะคะสำหรับแนวทางลาวพัฒนาจะได้ให้พี่น้อง เอฟซีเฮา
ครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวผมส่งทางไลน์ครับผม
ได้ค่ะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะค่ะ อ่ะมาแล้วพี่น้องนะเป็นเสียงของเซียนบุรีรัมย์เด้อพี่น้องเด้อนะ เขามาหลายงวดแล้วก็เลยถือโอกาสอ่ะกลับมาใหม่เพิ่นว่า อ่าขอดังแบบเงียบๆนะเดี๋ยวแอดมินเจี๊ยบจะเขียนให้ใหม่นะคะ สำหรับ แนวทาง ให้ว่าชุดเป็น เป็นชุดต้องวดก็ว่าได้เนาะค่ะเนาะของเซียนบุรีรัมย์เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดที่ติดตามอยู่ก็คงจะฮู้จักเพิ่นเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวแอดมินเจี๊ยบเขียนให้ใหม่ก่อนเมื่อกี้นี้เพราะว่า มัน มุน มันมุน เอฟ ซี เฮาสิตาไล่ นะคะใครที่ติดตามอยู่ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตาม คนละไลค์คนละแชร์พี่น้องสิได้บ่พลาดคลิปเด็ดๆแนวทางดังๆด่วนๆจากทางช่องเด้อค่ะเด้อ อ่า แต่ว่าแต่เพิ่นกับแม่นอีหลีเนาะเนาะค่ะเนาะสำหรับอ่าเซียนบุรีรัมย์ อ่าเซียน บุรีรัมย์นะ อ่าสิบหก เด่นเด่นบน เด่นบน ถือใจ เอฟ ซี บ่ เมื่อกี้นี่แอดมินเขียนเร็วหดมัน เดี๋ยว เอฟ ซี สิบ่เห็น เอาแปดนะคะ อ่าเจ็ดห้า เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดแปด ห้าหก หกแปดคนว่า กันเบิ้ลอ้าวผู้ใดมักเบิ้ล ตัวกันดอกพี่น้องเจ็ดเจ็ดนี่ สามตัวห้า เจ็ดแปด เจ็ด หกแปด แล้วก็ห้าหกแปด สำหรับสูตรล่างนี่ เพิ่นบอกกับแอดมินเจี๊ยบว่ามันแตกมาแล้วเจ็ดงวดเด้อพี่น้องเด้อล่างนะคะจะแตกต่อไหม รอติดตามไปน้ำกัน นะคะเนาะล่างเด่นหนึ่งตัวเดียวนะ เพิ่นจับมาให้ หนึ่งสามหนึ่งแปด หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้า อ่าย้ำก่อนว่าล่างเขามาแล้วเจ็ดงวดเป็นงวดที่แปด ล่าง เข้ามาแล้ว เจ็ดงวดนะ อ๋อ เดี๋ยวจะ ขึ้น เดี๋ยวจะขึ้นแนวทางให้ดูนะคะสำหรับ อ่า เซียนสุเซียนบุรีรัมย์ กลับมาแล้วพี่น้อง <laughs> ให้เป็นแนวทางนะคะเนาะ เอาแอดมิน เดี๋ยวรอดูโค้งสุดท้ายแอดมินเจี๊ยบใจเพิ่นเน้นบน อ่าคลิปนี้เพิ่นเน้นให้เฉพาะล่างพี่น้องเพราะว่าเพิ่นว่าล่างนี่เขามาแล้วเจ็ดงวดนี่เป็นงวดที่แปดเด้อพี่น้องเด้อใส่วิจารณญาณในการรับชมนะ อ่าสำหรับ นี่พี่น้อง เซียนบุรีรัมย์นะ เซียนบุรีรัมย์ เห็นป่ะพี่น้อง อ่า นะบนเด่นเจ็ด เพราะว่าเพิ่นจับคู่เจ็ดได้พี่น้องบนเด่นเจ็ดกับแปด ตัวร่องเนาะค่ะตัวร่องคือแปดแต่ว่าตัวเด่นเพิ่นคือเจ็ดเห็นป่ะพี่น้องนี่นะ สำหรับล่างเด่นหนึ่งไอ้พี่เจ็บ นี่เด่นหนึ่ง อันนี้เพิ่นย้ำว่าเขาไม่แล้วเจ็ดงวดพี่น้อง พิจารณามึง เพิ่นเด่นมาให้แค่สี่คู่สี่หางสำหรับล่างนะคะ อ่าหนึ่งสามหนึ่งแปดเป็นตัวเด่นของเพิ่น ผู้ใดมักน้ำบ่สำหรับเซียนบุรีรัมย์ อ่า ออกพรรษาเพิ่นว่าสิเอาสิเอาให้มันแตก นะแตกสนั่นเลย นะถ้าแตกอีกก็นะเป็นงวดที่แปดของเพิ่น สำหรับเซียนบุรีรัมย์ อ่าแคปภาพนะคะใครที่ยังไม่เห็นหนึ่งสามกับหนึ่งแปดนะหนึ่งสามกับหนึ่งแปดเป็นคู่เด่น แต่ถ้าผู้ใดเอ่อ อ่าบ่มักนำก็คือ ล่างเด่นหนึ่งพี่น้องแลนหนึ่ง หลุดไปเลยหนึ่งสำหรับหนึ่ง หรือว่าข่อยมักนำเซียนบุรีรัมย์นี่แหละหนึ่งสามกับหนึ่งแปดกับพิจารณาเมืองเอา อ่านี่พี่น้อง นะสำหรับอ่าตัวบน อ่าเจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ดแปดห้าหกแล้วก็หกแปด ถ้าเบิ้ลจะมามีโอกาสคือเจ็ดเจ็ดเพิ่นว่า เอานะสามตัวห้าเจ็ดแปดแล้วก็เจ็ดหกแปด ห้าหกแปดพี่น้องว่าง่ายๆท้ายหกแปดมีเพิ่นจับคู่มาให้สอง สองชุดเลย เอาพิจารณาดูนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณแนวทางจากอ่า เซียนบุรีรัมย์หลายๆเด้อค่ะเด้อที่ฝากตอนให้ เอฟ ซี แฟน ช่องแฟนเพจเจ็ดหนึ่งหกห้า Channel แล้วก็ทางเพจ Facebook เก้าสิบเก้า บ่าวอีสานพาเฮงนะคะ อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์ กดติดตามอ้าวนะคะ ให้เฮงๆนะคะ สวัสดีค่ะนะคะ เสียงดนตรี